แต่ถ้าตังนี้โยบายและก็ธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ตามการค้าการได้สำเร็จ
ครับ
คนร่องคนเป็นคนตาดน้ำ ไฟกับน้ำมันเลยสยบกันอยู่
ครับ
ครับเลยต้องเสริมในเรื่องฮวงจุ้ย น้ำพุกินมุ่นในคาบาน ไม่ถึงงานเงินบริวารทั้ง8ทิศข้ามมาบ้านเรา
ครับ
ครับ เราข้ามขั้นตอนเลยคือเราทำไม่ถูกในเรื่องแรกมันเลยยุ่งตะคิดบุญตะคิด
ครับ
แล้วมันจะเกิดปัญหาตอนที่ว่าเราดวงตก คือเราดวงแข้งดวงแรงไม่ซื้อดวงขึ้นอยู่ไม่ซื้อแต่ถ้าดวงตกเนี่ยเป็นนักนะ
ครับ
ซึ่งผีต้องบูชาท้าวเวสสุวรรณเป็นหลัก ผีต้องบูชาของแรงและถึงจะดีคือเรื่องนี้เขาเดินตามอาจารย์ตลอดนะ
ครับ
เขาบอกทุกอย่าง
ครับ
ครับ คนลุกกันตัวอาจารย์มาที่นี่ครั้งแรกนะ
อ่า
ไม่เคยมา
ครับ ครับตายตัว เกือบถูกวิ่งอะ
ครับผม
ถูกวิ่งอะตื้อตัวถูกวิ่งที่ตายแต่ละเรื่องเลยคือการลง